อะไรที่จะช่วยคุณจัดการเงินออมได้ดีขึ้น วันนี้อยากชวนทุกๆคนมาพูดคุยในประเด็นนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขครับ คลิปนี้นะฮะอยากชวนทุกๆคนนะครับมาพูดคุยในประเด็นเรื่องของเงินออมเนาะแต่ว่าอาจจะแตกต่างไปนะฮะจากหลายๆครั้งนะครับที่เราได้พูดคุยกันนะครับเพราะว่าโดยปกติเนาะเวลาที่เราพูดถึงประเด็นนี้กันนะฮะเงินเก็บเงินออมเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะพูดกันในประเด็นว่าจัดการการเงินยังไงนะครับวางแผนยังไงเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเหลือเงินเก็บออมเนาะรวมถึงนะครับเริ่มเก็บเงินเก็บออมได้แล้วเนี่ยเราจะ manage จัดการเงินก้อนนี้ยังไงให้มันงอกเงยซึ่งหากใครนะครับยังไม่เคยดูคลิปอื่นๆของเราสามารถไปดูคลิปอื่นๆของเราเนี่ยย้อนหลังได้นะฮะแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยคือพูดถึงประเด็นเงินออมแต่ว่า อยากชวนทุกๆคนนะครับพูดคุยกันในประเด็นอื่นๆบ้างนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยนะครับ manage จัดการเงินออมได้ดียิ่งขึ้นนะฮะซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ ประเด็นที่1เลยนะครับเป้าหมายการออมแผนการออมของคุณเป็นยังไงนะครับตรงนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงประเด็นนี้สักเท่าไหร่เนาะนะครับส่วนใหญ่เราก็อยากจะเก็บเงินหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเนี่ย มีแผนการออมที่ดีนะครับหนึ่งคือมันจะช่วยให้คุณเนี่ยมี passion ในการเก็บออมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับจะทำให้คุณเนี่ยสามารถโฟกัสเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับประเด็นที่2คือมันจะทำให้คุณเนี่ยเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมสำหรับการออมของคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติคุณบอกว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้คุณอยากเก็บไว้ดาวบ้านเนาะนะครับในอีก3ปีในอีก5ปีข้างหน้าแสดงว่าอะไรนอกเหนือจากผลตอบแทนแล้วเนี่ยคุณมีระยะเวลาจำกัดเป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายใหญ่เป้าหมายสำคัญนะฮะคาดเคลื่อนไม่ได้ดังนั้นแล้วการเลือกเครื่องมือของคุณเนี่ยที่มันมีความเสี่ยงสูงๆเพื่อคาดหวังผลตอบแทนที่สูงเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้แบบนี้นะครับหรือบางคนอยากเก็บออมเงินนะฮะเพื่อให้ลูกนะครับ เรียนในอีก5ปีข้างหน้านะครับเก็บออมเงินให้ลูกเนี่ยหลังเรียนจบหลังอายุ20ไปแล้วเนาะเพื่อมีเงินตั้งต้นนะฮะในการดำเนินชีวิตนะครับแบบนี้คือคุณเก็บออมเงินเอาไปลงทุนเพื่อคาดหวังอัตราผลตอบแทนสูงก็ได้นะครับแต่เมื่อเป้าหมายเนี่ยคือมันเป็นการทำเพื่อคนข้างหลังนะฮะเป็นการเก็บออมของคุณแล้วถ้าคุณไม่อยู่ล่ะคุณจะทำยังไงซึ่งอย่างเป้าหมายเนี่ยนะครับคือการเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องนะครับคุณอาจจะต้องมองเป็นในเรื่องของประกันสะสมทรัพย์หรือเปล่าประกันชีวิตหรือเปล่านะครับก็คือเป็นรูปแบบการเก็บออมเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนการประกันเนาะว่าถ้าสมมติเนี่ยคุณไม่อยู่แล้วนะครับเขายังสามารถมีเงินตรงตามเป้าหมายแบบที่คุณตั้งใจไว้ได้ดังนั้นแล้วผมว่านะครับประเด็นแรกเลยคือนอกเหนือจากจำนวนเงินเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกๆคนลองทำดูนะฮะก็คือในเรื่องของการตั้งเป้าหมายการออมนะครับรวมถึงแผนการออมของคุณควรจะเป็นยังไงครับสำหรับประเด็นข้อที่2ครับเก็บออมเงินไว้ตรงไหนเหมาะสมสำหรับคุณมากที่สุดนะครับประเด็นนี้เนี่ยหลายๆครั้งเวลาเราพูดถึงเรื่องของการเก็บออมเงินไว้ตรงไหนดีนะฮะส่วนใหญ่เรามักจะดูกันในประเด็นเรื่องของการเก็บไว้ตรงไหนได้ผลตอบแทนสูงสุดเนาะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือผลตอบแทนสูงสุดมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคุณมากที่สุดก็ได้นะครับดังนั้นแล้วผมว่า เราอาจจะต้องถอยออกมาดูนิดนึงนะครับอิงตามข้อที่ 1 มาก่อนก็คือเรื่องของเป้าหมายในการลงทุนของคุณถูกไหมว่าเฮ้ยคุณมีระยะเวลาในการลงทุนมากแค่ไหนเป้าหมายนั้นสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมว่าอาจจะต้องลองย้อนมาดูครับว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยมีความสามารถในการลงทุนมีความถนัดเรื่องอะไรมีความรู้เรื่องอะไรนะครับ ผมมีเพื่อนหลายๆคนนะครับที่เขาใช้วิธีการเก็บเป็นเงินสดไว้ก่อนฝากใส่แบงค์ไว้เนี่ยแหละนะฮะด้วยอัตราดอกเบี้ยที่แบบ 1.5% อัตราดอกเบี้ย 2% คืออัตราดอกเบี้ยแบบน้อยนิดมากแต่เขามีความรู้ในเรื่องของอสังหาครับเขาอาจจะใช้วิธีการคือเก็บเงินสดไว้ก่อนถือเงินสดไว้ก่อนแล้วรอจังหวะรอโอกาสที่มันใช่เจออสังหาที่ดีเจออสังหาที่ถูกก็เอาเงินก้อนนี้นะครับไปซื้อซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าคุณเอาไปใส่ในสิ่งที่มันเหมาะสมสำหรับคุณนะครับเป็นสิ่งที่คุณมีความรู้เนี่ยนะครับเงินก้อนนี้จะสามารถ ที่จะสร้างผลตอบแทนได้นะครับและที่สำคัญคือความเสี่ยงมันจะลดลงนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้ผมว่าลองเลือกดูนะฮะว่านอกเหนือจากผลตอบแทนที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยนะครับคุณมีความถนัดในเรื่องอะไรมากที่สุดและการลงทุนรูปแบบไหนเหมาะสมสำหรับคุณมากที่สุดและสำหรับประเด็นข้อที่3ครับคือสิทธิประโยชน์จากการออมนะครับเฮ้ยการออมเนี่ยมันมีสิทธิประโยชน์ด้วยเหรอนะครับจริงๆผมมองประเด็นเนี้ยคล้ายๆกับการใช้บัตรเครดิตเนาะคือคุณรูดบัตรเครดิตคุณอาจจะได้เป็น cashback ก็ได้นะฮะหรืออาจจะได้เป็น point เพื่อเอาไปเป็นส่วนลดในครั้งหน้าก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการออมถามว่ามีสิทธิประโยชน์ตรงนี้ไหมนะครับจริงๆผมว่ามันมีอยู่ถ้าคุณเลือกเครื่องมือนะฮะให้มันเหมาะสมนะครับอย่างเช่นสมมุติถ้าคุณอยากเก็บเงินก้อนนี้นะครับที่มันระยะยาวหน่อยสำหรับเป้าหมายที่แบบ10ปีขึ้นไปแบบเนี้ยนะครับหรือแม้แต่เป้าหมายเกษียณคือคุณอาจจะใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีก็ได้นะครับซึ่ง ถ้าคุณมองประเด็นเนี่ยว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากได้ประโยชน์ทางภาษีด้วยนะครับในการเลือกเครื่องมือในการลงทุนให้เหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยนะครับคุณอาจจะไม่เหมาะสำหรับการไปซื้อหุ้นสามัญโดยตรงนะครับคุณอาจจะไม่เหมาะสำหรับการไปซื้อกองทุนรูปแบบอื่นๆเนาะนะครับแต่ว่ากองทุนที่อาจจะเหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยนะครับก็คืออย่างเช่น PVD นะฮะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับกองทุน RMF กองทุน SSF นะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับหรืออีกแบบนึงครับจริงๆผมคิดว่ามันก็เป็นเหมือนสิทธิประโยชน์แฝงเนาะนะครับก็คือเมื่อคุณลงทุนไปแล้วนะครับมันมีกระแสเงินสดรับเข้ามาอย่างเช่นปันผลอย่างเช่นดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่านอกเหนือจากการที่เราลงทุนไปแล้วเราคาดหวัง capital gain ส่วนต่างของราคาแล้วเนี่ยนะครับคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับซึ่งหากใครโฟกัสประเด็นนี้เนี่ยนะครับการลงทุนในกองทุนคุณอาจจะเลือกกองทุนที่มันจ่ายปันผลนะครับการลงทุนในหุ้น คุณอาจจะเลือกหุ้นที่เป็นหุ้นดีนะครับและก็มีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอนะครับแบบนี้ก็จะทำให้คุณสามารถได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับซึ่งถามว่าสิทธิประโยชน์ตรงนี้คุณอาจจะเอาไปทำอะไรนะครับบางคนก็อาจจะเอากลับมาเป็นกระแสเงินสดส่วนตัวก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะเอาไป reinvestment นะครับเพื่อคาดหวังอัตราผลตอบแทนที่ดีขึ้นซึ่งตรงนี้แหละที่เราเรียกกันว่าอัตราผลตอบแทนทบต้นนะครับซึ่งมันมาจากการเอาดอกเบี้ย เอาปันผลไปลงทุนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่เทคนิคเลยนะครับว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้นะฮะคุณจะเอามาเก็บเป็นเงินสดเนาะหรือว่าจะไปลงทุนในเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกเพื่อคาดหวังอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคลเลย โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็น3ประเด็นครับที่อยากชวนทุกๆคนพูดคุยกันในประเด็นนี้เนาะนะครับในเรื่องของเงินออมนะฮะก็จริงๆอาจจะเป็นประเด็นเล็กๆแหละนะครับแต่ผมคิดว่าก็น่าจะได้ไอเดียได้มุมมองเพิ่มมากขึ้นนะครับในการ manage จัดการเงินออมของคุณให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียได้มุมมองเพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะครับก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนมีคอมเมนต์อะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ